สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจเกษตรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาดูรูปแบบของงานส่วนงานคัดตะแกรงนะคะ คัดเกรดคัดไซส์นะคะ คัดตาม ลำดับไซส์งานนะคะ ตัวนี้งานสีชั้นค่ะงานตามแบบที่ลูกค้านะคะ ก็ทุกวันทุกครั้งนะคะ จะเห็นในเรื่องของการที่เราใส่ตะแกรงนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะคุณพี่นะคะมีความประสงค์นะคะ ให้ใส่เป็นตัวร่องนะคะร่องที่มีความในความคัดของไซส์แต่ละไซส์งานของคุณพี่นะคะ ตัวนี้ก็งานคัดตัว4เกรดงานนะคะ ก็จะเป็นถาด4ชั้นนะคะ ส่วนที่เป็นงานคัดนะคะ ก็จะใส่ ตัว ร่องงานนี้นะคะ อยู่ที่3ร่องงานนะคะ3เกรด ชั้น1ชั้น2ชั้น3แล้วก็ชั้นสุดท้ายจะเป็นถาดเรียบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ตัวนี้งานส่วนคัดจะเป็นงานลักษณะของงานกลมๆนะคะ กลมๆใหญ่ๆ หรือเป็นเศษงานที่ใหญ่ๆนะคะ ที่ต้องการคัดในปริมาณมากๆนะคะ คัดปริมาณมากๆ เพื่อที่จะคัดตัวเกรดงาน ตัวนี้ถ้าเทียบกันกับงานตัวตะแกรงนะคะ ก็จะเป็นรุ่นบิ๊กงานตะแกรงเต็มแผ่นนะคะ ก็ในส่วนของตัวงานของตัวถาดกว้างอยู่ที่120ยาว2เมตร40ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็อันนี้เห็นพี่ปลายทางนะคะ น่าจะไปร่อนพวก หอมแขกหอมใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ พวกงานกลมๆนะคะ ก็จะมีขนาดของตัวร่องนี้ให้มานะคะ ให้เราทำตามร่องที่คุณพี่ต้องการนะคะ ก็ เดี๋ยว test คัดแล้วเดี๋ยวก็จะเพิ่มเติมในส่วนของตัว คลิปของตอนที่ร่อนให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวเราเปิดเครื่อง test นะคะ เปิดเครื่อง test กันก่อนรอบหนึ่งเดี๋ยวงานมาเรา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ของตัวที่เป็น ตัว ชุดงานชักนะคะ ก็จะเป็นแบบชักสั้นนะคะ ค่อยๆชักเขย่าไปนะคะ ไม่เขย่ายาวนะคะ ก็จะเป็นการสั่นคล้ายๆกับงานสั่นของตัวมอเตอร์เขย่านะคะ แต่ว่า ในการคัดจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ ก็จะเป็นตัว คันชักที่เป็นแบบ ลูกเบี้ยวชักที่เป็นลูกปืนนะคะ ก็จะมีความนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่อง test คัดกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวลองเครื่องเปล่าก่อน เดี๋ยวถ้างานมาเดี๋ยว test ให้ดูอีกทีนึงนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ ตัวคัดงาน4ชั้นถาดนะคะ ส่วนงานตะแกรงเต็มแผ่นแต่ไม่ได้ใส่แผ่นค่ะ ประสงค์สิ่งใดอะไรอย่างไรเพิ่มเติมกันได้นะคะ ต้องการข้อมูลอะไรอย่างไรทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลกันได้นะคะ ก็ยินดีนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ในทุกเรื่องนะคะ หรือจะส่งงานตัวอย่างมาก่อนก็ได้นะคะ มาเทียบตัว ส่วนงานส่วนคัดนะคะ ได้หมดค่ะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ ตอนนี้เราเปิดเครื่อง test แล้วนะคะ ตอนนี้ test เครื่องเปล่าอยู่ค่ะ ก็ จะเห็นว่าชักในระดับชักสั้นๆนะคะ ชักสั้นๆ ตัวนี้เป็นลูกปืนเหล็กหล่อ พิเศษนะคะ กำหนดงานชักสั้นนะคะ จะชักลักษณะของตัวมอเตอร์เขย่านะคะ แต่ จะดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีแรงมอเตอร์เขย่ามัน รอบเหวี่ยงมันไม่ได้นะคะ ในบางรุ่นถ้าฐานใหญ่ ๆ นะคะ ก็จะมีปัญหาแต่อันนี้เราใช้ตัวลูกเบี้ยวแบบลูกปืนชักสั้นนะคะ ที่เห็นก็จะชักนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เหวี่ยงไม่น่ากลัวนะคะ ก็จะชักลักษณะนี้เลยค่ะ ค่อยๆคัดไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ รอบ สั่นรอบชักแบบชักสั้นนะคะ ตรงในส่วนชุดงานนี้นะคะ ปกตินะคะ ที่จะเห็นนะคะ ลูกค้าอยากให้มีกลวยหรือไม่มีกลวยแจ้งได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตัวงานใหญ่นะคะ ที่มีความหลากหลายนะคะ จะไม่ได้แนะนำให้ทำเป็นกลวยรับนะคะ ก็จะทำเป็นแท่น นะคะ รับนะคะ ในส่วนของตัวกระสอบเองหรือตะกร้าใหญ่ ๆ เองนะคะ เราก็วางแล้วก็วางบนนี้นะคะ แล้วก็เทลงมาที่ตะแกรงเลยนะคะ ที่ตัวชั้นถาดเลยนะคะ เพราะว่า มันจะไปเจอปัญหานะคะ ในเรื่องของการติดตันอยู่ที่คอนะคะ ต้องคอยมาล้วงนะคะ มาล้วงมาแหย่กันอยู่นะคะ เวลาที่มันติดนะคะ มันก็จะเสียเวลานะคะ ก็เลยอยากให้เทไปเลยดีกว่านะคะ เทเลยนะคะ เทลงในถาดเลยนะคะ งานก็จะถูกแยกไปตามชั้นค่ะ